มันจ้าซะเหลือเกิน
ไป โอ้ยเด็กเว้น มึงขับมาทำไมเนี่ยฮะมึงขับมาตอนเนี้ยกูก็ตายเลยชิบหายไปเอาไปเลยหน้ามึงไม่รู้ละแต่หลังกูนี่เละหมดแม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลยเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
สองหมื่นเอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะ ของผีที่ไหนจะมี
นี่ไง
ตกลงตามนั้น
สองพัน
สองพัน
มึงเนี่ย
อ้าวอ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงน่ะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก ไป ทนหน่อยนะไป เป็นไรล่ะฮะ มึงรู้จักเขาไหม อ้าว ไม่รู้จักแล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัว กลัวมึงจนสลบแล้วถ้ากูหลอกมึงบ้างล่ะบ้า ฮะ มึงก็กลัวเหมือนกูแหละโธ่คิดมั่งสิเว้ยมึงทำได้ยังไงอะฮะสมมติว่ากูเป็นผีแล้วมึงวิ่งหนีกูกูวิ่งตามมึงเนี่ยมันจะเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยแล้วจะตามทำไม ฮะใครชวนเองมา
ชวนมา
เชื่อเพื่อนเห็นใจเขามั่งแกไม่ใช่พี่น้องเองหน่อยญาติโกติกาก็ไม่ใช่นี่เพื่อนชวนมาเหรอ ทีหลังมึงอะหัดเป็นตัวของตัวเองบ้าง พูดกับ หายไปก็ไม่บอกไปไปเลยไปเลยไปเอาเขาบอก ไม่น่าเชื่อกลางวันแสกๆ
หนึ่งไปเลย
มึงมาเลยนี่งานแข่งระดับประเทศจัดหนักเว้ยนี่ยางยี่ห้อนี้มาเลยสัตว์จะช้างานนี้งานใหญ่งานช้างไม่มีอีกแล้วเร็วๆเนี้ยเจอกันแน่
เอาอะไรครับนะ
ไอ้สัตว์
เกิดมาเพื่ออะไร
ด่าหน่อยน้าค่อม
ไม่ได้ไอ้สัตว์
น้าค่อมด่าหน่อย
ได้ครับว่าไงไอ้สัตว์
น้าค่อม น้าค่อม เอาคนเอาคนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ก่อนก่อนที่พี่จะเล่นอะไรต่อผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนน้าค่อมด่าครับ
อยากโดนน้าค่อมด่า
นี่จริงๆ
จริงๆครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้ได้
อ่า
วิ่ง
ไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศ
ฮะ
ความฝันมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้
เพื่อจะโดนน้าค่อมด่า
ใช่
พี่พี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คุ้มเห็นเห็นน้าค่อมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่าน้าค่อม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน
อยู่อีกหลายวัน
ฮะ
อยู่อีกหลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยว warm ก่อน ต้อง warm นิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้โห ฟินไหมฟินแล้วครับ ฟินแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่ากล้องจับหน้าพี่ตูนได้หรือเปล่า
โอ้โห
ยิ่งมาถูกหวยวันที่หนึ่งอีกคุณผู้ชม
โอ้โห
ฟินแล้วฟินแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณน้าค่อมครับ
มาละฮะเดี๋ยวขอเวลาไปทำใจแป๊บหนึ่งฮะมันมันซาบซึ้งเดี๋ยวขอไปแอบร้องไห้ก่อนครับ
หามานานแล้วครับ เกตชัยโย ได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแสนแล้ว
ได้ได้เลยสี่ห้าแสนคนที่โดนแสบเลย
ดูกันเลยครับ ตลกหกฉากก็ดูครับ
ไอ้สองจะคุย ทางการมันต้องการตัวกูอยู่ เมื่อกี้ใครดูเรื่องน้ำเมื่อกี้ จะบอกว่าไป มันจ้าซะเหลือเกิน แม่งสว่างกว่าซีนอนอีก
ขอดูแผลที่ไหล่หน่อยครับ ไหล่ฉีกเยอะมากเข็ม น้องหมา
สัตว์ไม่ต้องคุยแล้ว มันจ้าซะเหลือเกิน แม่สว่างกว่าซีนอนอีก
ขอดูแผลที่ไหล่หน่อยครับ ไหล่ฉีกเยอะมากเข็ม น้องหมา
ไม่ต้องคุยแล้ว
อาจารย์ตักให้ผมอีก ตักให้เด็กมันดู เห็นแล้วเนี้ยกลัวอะไร ตัวจริงว่ะ ช้างซ่อนงา
แทงให้เด็กมันดู สนุกกับกูไม่อยากจะแทงอ่ะ แทงไปหมดนิ้ว รออะไรอยู่มาเลย
เขาก็
อะไร
วิดีโอนะ
อันนี้วิดีโอ
แล้วเขาพูดอะไรถึง ทีมชาติไทยหน่อยครับ
มึงรออะไรถ่าย รับรองวันนี้เราต้องชนะขาดผมเชื่อได้ว่าทีมไทยเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครและยิ่งบ้านเราด้วย แฟนเชียร์เต็มที่ผมชอบอยู่แล้วครับ นี่ครับคนไทยของจริงต้องอย่างนี้ ขนาดไปบ้านเขาเรายังชนะเลยแล้วบ้านเรามันจะเหลือเลย ขยี้แม่งเลยไอ้สัตว์